หลายคนสงสัยว่ากรณีของลุงพลทำไมถึงเกิดเป็นเหตุการณ์ลุงพลฟีเวอร์ เรามาดูกันนะครับสำหรับลุงพลแห่งบ้านกกอก ก็คือในการทำคดีของน้องชมพู่ ตำรวจสอบปากคำชาวบ้านหลายหมู่บ้าน รวมแล้วมากกว่า 1,000 ปาก มีการตรวจ DNA คนที่เกี่ยวข้องราว 100 ราย ปรากฏว่าไม่มีใครที่เชื่อมโยงกับช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายไปเลย ขณะที่เรื่องกล้องวงจรปิดก็ไม่มีหลักฐานในรอบๆจุดเกิดเหตุ ดังนั้นจึงไม่รู้จะเชื่อมโยงหาคนร้ายได้อย่างไร คำตอบที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด เมื่อดูจากหลักฐานนิติเวช คือน้องพลัดหลง เดินเล่นเข้าไปในป่าเอง ซึ่งจริงอยู่ว่าเด็กวัย3 ขวบ เดินไปคนเดียวในระยะ 2 กิโลเมตร เป็นเรื่องไม่ง่ายนัก แต่จากพยานหลักฐานที่มี ตำรวจจึงไม่ตัดประเด็นนี้ออกไปพลตำรวจเอกอชิรวิทย์สุพรรณเภสัชอดีตรองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติแสดงความเห็นว่า หมอลงความเห็นว่าตายเพราะขาดน้ำ เพราะมุกดาหารเป็นดินแดนที่ร้อนที่สุดถึง 40 องศา ยิ่งเดือนพฤษภาคมนี่ร้อนมาก เมื่อน้องชมพู่ตกอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นก็ทำให้เสียชีวิตไปส่วนหลักฐานว่ามีคนอุ้มไปหรือไม่นั้นไม่มี DNA ไม่มีเส้นผมของคนอื่นแปลกปลอมอยู่เลย การจะสาวถึงตัวคนร้ายได้นั้นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เท่านั้นที่จะเป็นข้อพิสูจน์แต่ศพของน้องชมพู่ไม่มีหลักฐานอะไรเลย ส่วนประจักษ์พยานที่เห็นว่าน้องชมพู่ไปกับใครหรือถูกใครทำร้ายทั้งหมดนี่ไม่มีเลยพลตำรวจเอกอชิรวิทย์กล่าวสำหรับตัวลุงพลนั้นโอกาสที่จะเป็นคนจับน้องไปปล่อยนับเวลาเป๊ะๆคือ 22 นาที กล่าวคือในวันเกิดเหตุลุงพลออกจากบ้านไปหาพระที่วัด ในเวลา 9:45 น.ก่อนที่จะถึงวัดในเวลา 10:07 น.ซึ่งในช่วงเวลานี้ถ้าลุงพลเป็นคนร้ายจริงเขาต้องจับตัวเด็กจากนั้นเดินเข้าป่าแล้วเอาเด็กไปปล่อยกลางป่าก่อนจะทำลายหลักฐาน DNA ทั้งหมดแล้วรีบขับรถไปหาพระที่วัดซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้ทำในช่วงเวลา 22 นาทีมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยเมื่อผลการชันสูตรของตำรวจออกมาแบบนั้นทำให้ตัวลุงพลหลุดจากการเป็นผู้ต้องสงสัยทั้งที่ก่อนหน้านี้โดนชาวบ้านส่วนหนึ่งและชาวอินเทอร์เน็ตกดดันมาตลอดเกือบ 2 เดือนนี่เป็นครั้งแรกที่เขาสามารถยืนยันว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ได้สำเร็จคือน้องชมพู่อาจถูกใครสักคนอุ้มไปจริงเพียงแต่คนคนนั้นจากหลักฐานเวลาแล้วจะไม่ใช่ลุงพลคนที่โดนสงสัยมานาน เมื่อหลุดพ้นจากข้อสงสัย ทำให้ชาวเน็ตที่อยู่ฝั่ง save ลุงพลได้ประกาศชัยชนะ หลายคนระบุว่า ก็มั่นใจแต่แรกอยู่แล้วว่าลุงพลไม่ใช่คนไม่ดี และจากจุดนั้นเป็นต้นมา ความช่วยเหลือต่างๆที่มีให้ลุงพล และป้าแตนก็หลั่งไหลมาจากทั่วประเทศ ตัวอย่างเช่น บ้านลุงพลแต่เดิมเป็นไม้ไผ่ล้อม หลังคาสังกะสี ก็มีคนจ่ายเงินช่วยทำบ้านใหม่ให้ รวมมูลค่าราวๆ 300,000 บาท ซึ่งทั้งหมดที่ได้รับ ลุงพลไม่ได้เปิดรับบริจาคใครเลย แต่มีคนไม่รู้จักมามอบให้เอง ขณะที่คนในชุมชนก็มีสายตาที่เปลี่ยนไปเช่นกัน จากที่เคยสงสัย กลายเป็นเข้าใจมากขึ้น โดยเฉพาะช่วงเวลา2 เดือนที่ผ่านมา ลุงพลต้องมีความเครียดแค่ไหนจากกระแสสังคม ตั้งแต่รอดพ้นจากข้อสงสัย ลุงพลจึงได้รับความนิยมขึ้นมาอย่างรวดเร็วจากบุคลิกภายนอกที่ดูดีในระดับหนึ่งอยู่แล้ว บวกกับการมีวิถีชีวิต ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาทำให้คนทั่วไปรู้สึกจับต้องได้ นั่นจึงทำให้เขามีฐานแฟนคลับขึ้นมา ทั้งที่ไม่ได้มีผลงานใดๆ ถือเป็นปรากฏการณ์ใหม่อย่างแท้จริง เมื่อลุงพลได้รับความนิยมในท้องถิ่น ก็มีสื่อมวลชนบางสำนัก ประโคมให้ลุงพลดังยิ่งขึ้น มีการเปิดเผย สัดส่วนลุงพล สอบถามว่าสนใจจะเดินแบบ ร้องเพลง หรือเข้าวงการบันเทิงหรือไม่ ซึ่งสำหรับคนในสังคมเมือง เอาประเด็นนี้มาเป็นเรื่องขบขัน แต่สำหรับคนในพื้นที่ โดยเฉพาะบ้านกกอกมีสายตาคนละแบบ นั่นคือมองลุงพลเป็นฮีโร่ที่ทำให้คนทั้งประเทศ สนใจหมู่บ้านเล็กๆนี้ขึ้นมา ลุงพลเปิด YouTube Channel ของตัวเองในชื่อ ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ในวันที่ 16 สิงหาคม ลงคลิปง่ายๆ ถ่ายทำเอง เพื่อเล่าชีวิตของตัวเอง เขาถ่ายคลิปกินข้าวเช้า ถ่ายคลิปขับรถไปวัด ถ่ายคลิปพาลูกๆไปเที่ยวทะเลครั้งแรก ถ่ายคลิปลงสระว่ายน้ำครั้งแรก ซึ่งแม้จะไม่มีโปรดักชั่นอะไรเลย แต่มันกลับถูกจริตของคนจำนวนมาก ปรากฏการณ์ใหม่อย่างแท้จริง เมื่อลุงพลได้รับความนิยมในท้องถิ่น ก็มีสื่อมวลชนบางสำนัก ประโคมให้ลุงพลดังยิ่งขึ้น มีการเปิดเผย สัดส่วนลุงพล สอบถามว่าสนใจจะเดินแบบ ร้องเพลง หรือเข้าวงการบันเทิงหรือไม่ ซึ่งสำหรับคนในสังคมเมือง เอาประเด็นนี้มาเป็นเรื่องขบขัน แต่สำหรับคนในพื้นที่ โดยเฉพาะบ้านกกอกมีสายตาคนละแบบ นั่นคือมองลุงพลเป็นฮีโร่ที่ทำให้คนทั้งประเทศ สนใจหมู่บ้านเล็กๆนี้ขึ้นมา ลุงพลเปิด YouTube Channel ของตัวเองในชื่อ ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ในวันที่ 16 สิงหาคม ลงคลิปง่ายๆ ถ่ายทำเอง เพื่อเล่าชีวิตของตัวเอง เขาถ่ายคลิปกินข้าวเช้า ถ่ายคลิปขับรถไปวัด ถ่ายคลิปพาลูกๆไปเที่ยวทะเลครั้งแรก ถ่ายคลิปลงสระว่ายน้ำครั้งแรก ซึ่งแม้จะไม่มี production อะไรเลย แต่มันกลับถูกจริตของคนจำนวนมาก คลิปขับรถไปวัด ถ่ายคลิปพาลูกๆไปเที่ยวทะเลครั้งแรก